รถทำเครื่องนะเนี่ย เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี แต่ไม่เดิมนะทำเครื่องแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูทีมงานโชคมังกรหน่อยครับ อยู่ที่อำเภอนางรองครับวันนี้โอ้ทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดเสี่ยพีครับ ทีมงานโชคมังกร สายอู่ช่างอัน แต่รถของสงวนศักดิ์ครับ โอ้ยังรอเลย ทีเด็ดนางรองครับ สีม่วงสีม่วง เป็นงาน ขุดดินที่สต็อกไว้ครับ ของชลประทานครับ โอ้ดินเยอะมากครับแถวนี้ดูฝั่งนู้นก็มีครับ น่าจะซื้อกันเป็นคิวครับ ไม่ต้องไปขุดที่นาเลย เนี่ยดินแบบนี้วิ่งง่ายครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ มาแล้วครับ มาดูรถดำโซนนางรองหน่อย เดก้าครับ โอ้ฝุ่น ลมด้วยฝุ่นด้วยครับ เข้ากันดีมากเลย ยืนถ่ายยากครับ ลมทั้งวันเลย ดินที่ขุดสต็อกไว้นานแล้วครับน่าจะขุดไว้หลายปีแล้ว ที่ลอก ลอกชลประทานตรงนี้ครับ ลอกขึ้นมาไว้ อือพี่ร็อก ดูมุมนี้หน่อยครับ ฝั่งนี้ไม่มีฝุ่นก็ลมไปฝั่งนู้นครับ วิ่งงานเที่ยวครับ โอ้ดินแข็งครับ สต็อกไว้หลายปีเลย อ๋อ เต็มเรียบร้อย นิ่มๆนิ่มๆครับ โอ้ เดก้าอีกคันครับ โอ้ ตำนานเคยหล่อ พี่ร็อกพี่ร็อก ย้อนแสงนิดหน่อยครับ ไหลเต็มแล้วครับ กองเป็นภูเขาเลย ตลอดทางที่มาครับดินเยอะแยะเลยครับ หลายพันเที่ยวเลย เอา ไปเต็มแล้ว เอาลุยครับ ชมแบบธรรมดาก่อนครับวันนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็ อือ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ส่วนใหญ่มีแต่เดก้าครับ ทีมงานนี้ เดก้าเห็นหลายคันมาก เต็มเรียบร้อย ไป เออท่อโคตรเท่อะ ที่เด็ดตรงท่อได้เนี่ย แจ่มเลย เอาเต็มเรียบร้อยครับลุย เราชมรถลอยอีกรอบครับ เอามาดูอีกรอบครับรถลอ ถ้าใส่กระจกนี่แจ่มเลย รถทำเครื่องเลยเนี่ย เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี แต่ไม่เดิมนะทำเครื่องแล้ว สุดยอด